สวัสดีครับนะครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆเนาะและสมาชิกที่น่ารักทุกๆท่านนะครับวันนี้ก็มาเจอกันอีกครั้งนะครับต้องกับคลิปการคิดคำนวณแนวทางสถิติสลากกินแบ่งรัฐบาลฮานอยนะครับเด่นวิ่งล่างเนาะ ก่อนจะเข้าสู่สูตรการคิดคำนวณเนาะเรามาดูคำเตือนกันก่อนนะครับเนาะ คำเตือนนะครับแนวทางที่ให้เพื่อสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งที่ผิดกฎหมายเป็นแนวทางการเก็บสถิติเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณและสตินะครับในการรับชมเนาะขอบคุณครับ อ่ะเรามาดูกันต่อเลยนะครับนอกจากคลิปการคิดคำนวณแนวทางสถิตินะครับสลากกินแบ่งรัฐบาลฮานอยนะครับเด่น นะครับวิ่งล่างเนาะ อ่ะก่อนจะเข้าสู่สูตรการคิดคำนวณนะครับเรามาดูสูตรไปพร้อมๆกันเลยนะครับเนาะ สูตรนะครับหลักร้อยบวกกันหนึ่งครั้งหลักสิบบวกกันสามครั้งเท่ากับบวกสองบวกหกนะครับสี่บวกกันสามครั้งสี่ สาม สิบสอง สิบสองบวกแปดเป็นยี่สิบ ยี่สิบบวกสองเป็นยี่สิบสอง ยี่สิบสองบวกหกเป็นยี่สิบแปดนะครับเนาะ อ่ะมาดูสถิติกันต่อเลยนะครับงวดถัดมาเนาะ สลากกินแบ่งรัฐบาลฮานอยสามตัวบนออกห้าหนึ่งหก สองตัวล่างออกสองเจ็ดนะครับอ่ะสูตรที่เราคิดคำนวณนะครับ สอง มานะครับ อ่ะมาดูสถิติกันต่อเลยนะครับงวดถัดมานะครับ หนึ่ง นะครับ บวกกันสามครั้งนะครับ หนึ่ง สามได้สาม นะครับ สามบวกห้าได้แปด แปดบวกสองได้ แปดบวกสองได้ สิบ สิบบวกหกเป็นสิบหกนะครับเนาะ อ่ะมาดูสถิติกันต่อเลยนะครับงวดถัดมาเนาะนะครับ สลากกินแบ่งรัฐบาลฮานอยนะครับสามตัวบนนะครับ อ่ะออกสอง แปด เจ็ด สองตัวล่างออก ศูนย์ สี่นะครับอ่ะสูตรที่เราคิดคำนวณนะครับศูนย์ มานะครับ อ่ะมาดูสถิติกันต่อเลยนะครับงวดถัดมาเนาะนะครับ งวดถัดมานะครับ แปดบวกกันสามครั้งนะครับแปด สาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่บวกสองเป็นยี่สิบหก ยี่สิบหกบวกสองเป็นยี่สิบแปด ยี่สิบแปดบวกหกเป็นสามสิบสี่นะครับเนาะ อ่ะมาดูสถิติกันต่อเลยนะครับเนาะงวดถัดมานะครับ สลากกินแบ่งรัฐบาลฮานอยสามตัวบนออกหนึ่ง ศูนย์ หก สองตัวล่างออกแปด สองนะครับอ่ะสูตรที่เราคิดคำนวณนะครับแปด มานะครับ อ่ะมาดูสถิติกันต่อเลยนะครับงวดถัดมานะครับ หนึ่งบวกศูนย์ได้หนึ่ง หนึ่งบวกสองได้ สาม สามบวกหกได้ เก้านะครับเนาะ มาดูสถิติกันต่อเลยนะครับงวดถัดมานะครับ สลากกินแบ่งรัฐบาลฮานอยสามตัวบนออกแปด หนึ่ง แปด สองตัวล่างออก เก้า ห้า สูตรที่เราคิดคำนวณนะครับเก้า มานะครับ อ่ะมาดูสถิติกันต่อเลยนะครับงวดถัดมานะครับ หนึ่งบวกกันสามครั้งหนึ่ง สามได้สาม สามบวกแปดเป็นสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกสองเป็น สิบสามบวกหกเป็น สิบเก้านะครับ อ่ะมาดูสถิติกันต่อเลยนะครับงวดถัดมานะครับ สลากกินแบ่งรัฐบาลฮานอยสามตัวบนออก หนึ่ง สาม ศูนย์ สองตัวล่างออกเก้า สี่ สุดท้ายเขี้ยวหน่อยนะครับเก้า มานะครับ อ่ะมาดูสถิติกันต่อเลยนะครับเนาะงวดถัดมานะครับ สามบวกกันสามครั้งนะครับสาม สามเป็นเก้า เก้าบวกหนึ่งเป็นสิบ สิบบวกสองเป็น สิบสอง สิบสองบวกหก เป็นสิบแปดนะครับเนาะ อ่ะเราก็จะได้สถิติเด่นนะครับคือสอง กับแปดเนาะ สถิติ ฮานอย เด่น วิ่ง วันที่สิบเจ็ด นะครับ อ่ะนะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมต้องขอฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนอกและสมาชิก ที่น่ารักทุกๆท่านนะครับที่เข้ามาทำการรับชมเนาะ คลิปการคิดคำนวณในวันนี้นะครับ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกด subscribe นะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นขวัญกำลังใจเนาะในการทำคลิปครั้งต่อไปนะครับเนาะ อ่ะก่อนจะจากกันไปนะครับอาจารย์ก็ฝากคำเตือนกันก่อนนะครับ คำเตือนนะครับแนวทางที่ให้เพื่อสนับสนุนฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งที่ผิดกฎหมายเป็นแนวทางการเก็บสถิติเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณและสตินะครับในการรับชมเนาะขอบพระคุณครับ อ่ะนะครับก็สำหรับคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับไว้เจอกันในคลิปถัดไปเนาะสวัสดีครับ